ใช้งานคำสั่งเสียงภาษาไทยกันนะครับ ก็ วิธีการใช้งานนะครับ ก็คือไอ้เจ้าตัวท็อปนะครับ ตัว AI ของเรามันชื่อท็อปเนาะ มันจะมีคำสั่งเสียงชุดสำเร็จไว้ให้ในเครื่องนี้ครับตามคำแนะนำตรงนี้นะครับ ก็ เราก็สามารถศึกษาแล้วก็จดจำคำสั่งของเขาไว้ได้เรื่อยๆเลยนะครับ เพราะว่าเจ้าตัว AI ตัวนี้เนี่ยจะรับฟังคำสั่งเป็นคำพูดตามนี้ได้เป๊ะๆเลยนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ อย่างคำนี้นะครับ เดี๋ยวเราอ้าวเล่นเพลง นี่นะครับ ถ้า เราบอกให้เจ้าตัวท็อปมันเล่นเพลง มันก็จะเล่นเพลงให้เราเลยนะครับ ก็ อันนี้เสียงเพลง เดี๋ยวเราเพิ่ม volume นะ เดี๋ยว จะเปิดเสียงให้ดูนะครับ ตอนนี้เราปิดเสียงอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูคำสั่งเสียงกัน นี่นะครับ มันก็จะมีคำสั่งพวกนี้นะครับเพิ่มเสียง เห็นไหมครับ เพิ่มเสียง นี่ไป27แล้วเห็นไหมครับ ลดเสียง ลดเสียง เหลือ24แล้วนะครับ ลดเสียง ลงไปเหลือ21แล้วนะครับ ก็จะฟังเขาจะฟังเราตามนี้เลยนะครับอ้าว นะครับ เดี๋ยวเรามาดูคำสั่งเพิ่มเติมกันนะครับ เปิดวิทยุ นี่นะครับ ก็ข้ามมาวิทยุทันที นะครับ ไม่อยากฟังแล้วปิดวิทยุ ก็ปิดให้นะครับ กลับมาเพลงใช่ไหม นี่ถ้าเวลาเราฟังเพลง เกิดเราไม่อยากฟังเพลงแล้วก็หยุดชั่วคราว นี่เขาก็จะหยุดให้เรานะครับ บางทีเราขับรถเราอยากฟัง YouTube เนาะ เราก็บอกเขาเลยเปิด YouTube ก็จะข้ามไป YouTube นะครับ มีอะไรให้เล่นอีกบ้างนะครับ อ๋อบางทีเรามีไฟล์วิดีโอที่ เซฟใส่ USB มานะครับเราก็เปิดวิดีโอ
อืม
นี่เลย ก็จะข้ามมาไฟล์วิดีโอที่เราเซฟไว้เลยนะครับ เกิดไม่อยากทำอะไรแล้วนะครับ กลับไปหน้าจอหลัก กลับไปหน้าจอหลัก ก็จะกลับมานะครับ บางที
อืมเสียงมันตีกันมาต้องอ่า
นะครับบางทีจะมีเสียงแทรกเข้ามานิดหน่อยนะครับ แต่ก็อาจใช้เสียงมากกว่าเดิมนิดนึงนะครับ หรือ
อืม
อย่างสมมุติว่า มีอะไรให้เล่นอีกเนาะ สมมุติว่าเราจะใช้บลูทูธเนาะเราก็เปิดบลูทูธ ก็จะเข้ามาการจับคู่บลูทูธให้เรา นะครับ แต่ว่า ถ้าเราไม่อยากใช้แล้วเราก็ปิดบลูทูธ มันก็จะปิดให้เรานะครับ แล้วก็ มีอะไรอีกเดี๋ยวย้อนกลับไปดู FM สักนิดหนึ่งนะครับ เรา เปิดวิทยุ บางทีเราอาจจะไม่ได้อยากฟังคลื่นนี้นะเราก็บอกคลื่นต่อไป คลื่นต่อไป เนี่ยอ๋อ
นะครับ แล้วก็ไอ้ตัวรอพออะไรที่อ้างว่าไม่ถือสาอะไรโดนตบอะไรเนี่ย
เนี่ยครับ จะข้ามไป ที่ช่องที่เราล็อกไว้
ก็ถือว่าขัดขวางเข้าข่ายขัดขวางหมด
นะครับ
แล้วก็ถือว่าอาจจะช่วยเหลือพฤติกรรมแสดงให้พ้นจากการจับกุมด้วย
กลับไปเมื่อกี้นะคลื่นก่อนหน้า
โดนทั้งหมดนะฮะเคสอย่างเงี้ยเราก็ฝากเตือนไปเลย
คลื่นก่อนหน้า นะครับก็จะกลับไป นะโอเค นะครับชุดคำสั่งก็จะประมาณนี้นะครับก็จริงๆแล้วถือว่าค่อนข้างครอบคลุมนะครับในการใช้งานจริงนะครับ กลับไปหน้าจอหลัก ปิดวิทยุ นี่นะครับแม้แต่อยู่หน้าจอหลักแล้วก็ถ้าวิทยุมันเปิดอยู่เราก็ปิดได้นะครับ มีอะไรให้เล่นอีกเนาะเดี๋ยวนะลดเสียงเพิ่มเสียงเล่นแล้ว ปิดเสียงขึ้นต่อไปปิดวิทยุเปิดวิดีโอ นะครับกลับไปหน้าจอหลัก ปิดวิทยุ หยุดทันทีเลย นี่นะครับอ๋อมีเล่นเพลงออนไลน์ อ๋อสำหรับเครื่องตัวนี้เขาจดจำว่าเล่นเพลงออนไลน์เป็น YouTube อยู่นะครับซึ่งเราไปสามารถตั้งค่าได้นะครับว่าเล่นเพลงออนไลน์ของเราเนี่ยเราต้องการให้มันเล่นแอปไหนนะครับ มีอะไรอีกเนาะ อันนั้นไหนดูสิปิดหน้าจอ ปิดเลยเห็นไหม <laughs> ทีนี้อยากใช้งานแล้วก็เปิดหน้าจอ นี่นะครับนี่คือวิธีการพักหน้าจอเวลาบางทีคุณลูกค้าเดินทางกลางคืนแล้วก็ไม่อยากให้มันแยงตานะครับบางทีอยากพักหน้าจอปิดไปเลยก็ปิดหน้าจอ เปิดหน้าจอ เล่นเพลง บางทีอยากฟังเพลงอยู่แต่อยากให้พักหน้าจอนะ
อ่าฮะ
ปิดหน้าจอ ปิดหน้าจอ ก็สามารถเล่นเพลงได้โดยที่ปิดหน้าจอ
อ่า
เปิดหน้าจอ หยุดชั่วคราว นะครับ ค่อนข้างรับฟังเสียงเราได้ ชัดเจนนะครับโอเคนะครับก็น่าจะครบถ้วนนะครับก็เดี๋ยวเรา กลับสู่หน้าหลักกันดีกว่านะครับก็ เดี๋ยวนะฮะอ๋อนอกจากเพลงเนี่ยสามารถเปลี่ยนเพลงได้ด้วยนะครับเพลงถัดไป หน้าก็จะเปลี่ยนมาเพลงต่อไปให้นะครับ โอเค นะครับแล้วก็ นะภาพรวมก็จะประมาณนี้นะครับกลับไปหน้าจอหลัก ปิดเพลง ปิดจอ ปิดเครื่อง ปิดไม่เล่นแล้วปิด <laughs> ต้องใช้คำสั่งว่าอะไรนะเดี๋ยวนะครับ บางทีเราต้องเอาให้เป๊ะกับเขาจริงๆนะครับบางที เราใช้ไปสักระยะหนึ่งเราก็จะจำคำสั่งของเขาได้นะครับ เดี๋ยวนะ เราปิดเครื่องที่ตรงไหนเนี่ย <laughs> อ๋อปิดหน้าจอ โอเค ประมาณนี้ครับ